สวัสดีครับเพื่อนๆ ท่านทั้งหลายท่านผู้ชมแล้วก็ วันนี้ลุงบินจะมาให้ สูตรทำแหนมนะครับ ทำกินก็ได้ทำขายก็ดีสุดปังเลยครับวันนี้ลุงบินก็ จะมาให้สูตรทำแหนมหมู สูตรที่ลุงบินขายอยู่ที่ร้านทุกวันนะครับเชิญติดตามครับ ครับต่อมาเราก็มาดูส่วนผสมนะครับ หนังหมูสำเร็จนะครับ ซื้อมา ครึ่งกิโล ก็ ครึ่งกิโลก็ประมาณ 70 บาทครับเมื่อก่อน 60 บาทนี้ก็หนังหมูขึ้น ราคาก็สำเร็จอย่างนี้ครับ เป็นเส้นนี้นะฮะ ส่วนหมูเนื้อแดงที่เราสับเมื่อกี้นะฮะ ก็ลุงบินขอแนะนำให้เพื่อนๆเอามาสับเองเพราะว่า ส่วนติดมันอะไรเราก็เลาะออกให้หมดถ้าสั่งเขาบดเขาจะไม่เอาออกให้นะครับ เพราะนั้น เราควรที่จะเอา สะโพกมาสับเองนะ จะได้แน่นเนื้อหมูจะได้แน่นอร่อยกว่าที่สั่งเขาบดนะครับ ก็ครึ่งกิโลเหมือนกันครับ ใส่ไปเลยนะครับ ส่วน ผสมต่อไปก็คือข้าวสวยนะครับข้าวสวยร้อนๆแล้วก็มา ทิ้งให้ อายมันหมดแล้วก็ นี่ ให้มันเย็นตัวลงมาก่อน จะทำให้ มันอร่อยแล้วก็เนื้อหมูจะไม่เละถ้าไม่มีอาย มันจะทำให้หมูอร่อยแต่ถ้ายังร้อนๆอยู่ใส่เข้าไปเนื้อหมูมันจะเละมันจะไม่เป็นแหนมนะครับ ก็ประมาณ2ช้อนโต๊ะครับ เกลือ2ช้อนโต๊ะครับ ห้ามพูนนะครับถ้าพูนเค็ม เอาพอดี2ช้อนโต๊ะนะฮะ ชูรส2ช้อนโต๊ะครับ ต่อไปไวๆเลยครับ ผงหมักของลุงเบียนนี่แหละครับ ประมาณ1ช้อนโต๊ะโดยประมาณนะครับประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็กระเทียมบดอันนี้นะครับกระเทียมบด1ถ้วยตวงครับ แค่นี้แหละครับ อาหารสุดง่ายๆสไตล์ลุงเบนทำกินก็ได้ทำขายก็ดีนะครับ อร่อยด้วย นะฮะสัดส่วนพอสัดส่วนเป็นอย่างนี้แล้ว เราก็นำมา คลุกเคล้าหรือคั้นให้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาคลุกเคล้าเข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ขั้นตอนนี้สำคัญมากครับ มันจะเป็นเทคนิคพิเศษเลย มันอยู่ที่ว่าเราจะมีความพยายามแค่ไหน หมูกับหนังยังไม่เข้ากันนะครับ ถ้าใครขี้เกียจทำ ถ้าใครขี้เกียจคั้นแหนมแล้วก็ ถือว่าไม่สำเร็จ เพราะว่าคั้นแหนม ต้องให้เป็นเนื้อเดียวกัน ปั้นเป็นก้อนได้ ถ้าท่านใจร้อน ท่านรีบเกินไป คั้นไม่เป็นเนื้อเดียวกัน ปั้นแหนมออกมา มันจะไม่เป็นแหนมครับ อยู่ใครอยู่มันแล้วก็รสชาติก็จะไม่เป๊ะ เพราะนั้นขั้นตอนนี้ก็ ใช้เวลานิดนึง คั้น ครับหลังจากคั้นประมาณ 10 ถึง 20 นาทีก็ไม่ได้ตั้งนะครับ ประมาณอย่างต่ำก็ 10 นาทีนะครับ ก็จะเป็นก้อนแน่นๆอย่างนี้ครับ ก้อนแน่นๆ ต้นทุน ก็ 70 70หนัง 70เนื้อสะโพก 70เครื่องปรุงมา 20 บาท 160 บาทนะครับ เรามาดูกันว่าเรา จะปั้น ได้กี่ก้อนนะครับ ต้นทุน 160 บาทนะครับ มาดูวิธีปั้นก่อนนะครับ ก็ดึงมา หนึ่งแล้วครับ เรียบร้อยแล้วหนึ่ง สอง สาม ครับผม หลังจากนั้นเราก็มาปั้นเป็นก้อนนะครับ เนี่ยครับ ทุนอยู่ 160 บาทนะครับ แต่ทีนี้ ลุงบินก็ปั้นได้ 27 ก้อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 27 ก้อน ลงทุนไป 160 นะครับ ก็ได้กำไร 110 บาท ซึ่งเมื่อก่อนนี้จะได้กำไรครึ่งต่อครึ่ง แต่ว่าหมูแพงมาก ช่วงนี้ ลุงบินก็เลยเอาพอประมาณช่วยเหลือกันไป เพราะว่าลูกค้าก็ลูกค้าหน้าเดิมๆ คนเก่าๆ เราจะเอากำไรมากกว่านี้ไม่ได้ ก็ค้าค้ากันไปนะครับกำไรไก่หมูเนื้อไก่ย่างส้มตำ อะไรขายได้ก็เป็นกำไรทั้งนั้นแหละ เพราะว่าเราทำทุกวันนะฮะ สวยงามครับ แต่จะก้อนเล็ก กว่าเก่าเยอะเลย เมื่อก่อนนะลูกค้าถามว่า จะได้กำไรเลยเดี๋ยวนี้ลูกค้าถามว่าเอ้า แล้วคุณ ได้กำไรไหมช่วงนี้ก็ได้จะได้น้อยก็ไม่เป็นไรช่วยๆกันไปนะครับ หลังจากนั้นก็มาดูการ ทำ มัดแหนมนะครับ วิธีการมัดแหนมมันก็ไม่ยากนะครับ เนี่ยฮะ ถุง นะ ถุง4x6 อันนี้ใส่ถุงระบบใส่ถุงนะครับมันจะง่ายและต้นทุนน้อย มันก็ไม่ยาก เอาแหนมนี่ใส่ เนี่ยครับใส่เข้าไประบีบเข้ามุม เนี่ยฮะ มันจะไม่ใส่พริกนะครับให้พริกกินกับทีหลังเพราะว่า จะถ้าเอาพริกใส่แล้วมันจะทำให้แหนมเปรี้ยวไว แล้วก็ไม่สวยงามไม่ได้นานนะครับอันนี้เราเก็บใส่ ถ้าพูดถึงว่าเก็บไว้วันหนึ่งแล้วหลังจากนั้นเราเก็บได้เป็นอาทิตย์เราก็ต้องใส่ตู้เย็นไว้นะครับ ดูนะครับ บิดครับ บิดหมุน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 นะครับ4x6นะครับถุงร้อน 4x6 แล้วยางรัด มาดึงตรงนี้ฮะ มาดึง ดึงแล้วก็หมุนปั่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 น ปลายก็ เนี่ยครับ10 บาทเรียบร้อยได้ขายเรียบร้อยแล้วครับ นี่นะฮะ10 บาท ครับนี่คือขั้นตอนหนึ่งนะครับใส่ถุงอย่างนี้ง่ายมากง่ายมากแล้วประหยัดต้นทุน ขั้นตอนที่สองจะยากหน่อย ใบตองกล้วย ที่สวนของลุงบินเองนะครับเรามาพับอย่างนี้นะครับ 1 2 3 4 5 6 7ไม่ฉี่อย่างนี้ครับ7แล้วก็พับเข้ามาเลยนะครับ1 2เห็นไหมครับ สวยงามครับ แล้วก็ตัดที่ส่วนเกินก็ตัดออกนะครับ หลังจากนั้นเราก็นำตองมาเช็ด ให้สะอาดนะครับทั้งด้านในด้านนอกนะครับ2 แผ่นนะครับ2 แผ่น นี่ครับ2 แผ่นเข้ามาอย่างนี้ ตองจะไม่สวยมันซื้อแต่ว่าเราก็ประหยัดไปอีก40 บาทต่อกิโลนะครับต่อมัด แล้วก็ตัดขอบออก ตัดขอบออกครับจะเป็นทรงนี้ฮะทรง เหมือนเรือพายนะครับ นี่ครับ หลังจากที่เราทำตอง แล้วก็ เจียบตองให้สวยครับเจียบตอง นี่ฮะ1 แผ่น 2 แผ่นนะครับ แล้วจะมีตัวรองใน นะครับ ถุง5x8ครับเราตัด ท้าย นี่ครับประหยัดดีแล้วก็ตองที่พับไว้7แผ่น นะครับ หลังจากนั้นเรามาดูขั้นตอนการ ห่อแหนมนะครับอันนี้เป็นวิธีที่ยากแต่ว่าลูกค้าชอบกินเพราะว่ามันดูสวยงามแล้วก็แพ็กเกจดูดีกว่า นะครับ นี่ฮะ ลูกค้าชอบรับประทานนะครับขออภัยด้วยพูดไม่เพราะ หลังจากนั้น อันนี้ลุงบินจะทำให้ดู อย่างละ วิธีนะครับให้เพื่อน จดจำเอานะครับ ถ้าสงสัยก็โทรสอบถามลุงบิน แล้วก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับลุงบินจะตอบให้นะครับ ถุง5x8ตัดแล้วนะครับวางลงกับพื้นแล้วก็ตองที่เราเจียดเรียบร้อย2แผ่นเช็ดให้สะอาดนะครับ หลังจากนั้น เราก็จะนำ ตองรอง ลงตรงนี้ แล้วก็ดึง นี่ฮะดึงถุงพลาสติกเพราะว่าถุงพลาสติก จะถนอมให้ตองอยู่ได้นานไม่ซีด อยู่ได้นานกว่าที่เราทิ้งตองเพราะว่าวางขายหน้าร้านเนี่ย มันจะแห้งถ้าโดนลมเพราะนั้น สิ่งสำคัญคือ ท่านต้องใช้ถุงพลาสติกหรือมี พลาสติกที่สำเร็จรูปก็ดีแต่ลุงบินใช้เทคนิคนี้แล้วก็ประหยัดด้วย ก็เนี่ยครับต่อไปใช้มือนะครับล้างแล้วนะครับ ก็ใช้เนี่ยครับ ดึงมา แล้วก็ม้วนเนี่ยครับม้วนดูนะนะครับม้วนมา ม้วนไปข้างหน้า เนี่ยครับ ตรงจะอยู่ลักษณะนี้ถ้ามันเศษมันเหลือก็ ถ้ามันเศษมันเกินก็พับเข้าไปแล้วก็เก็บให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ใช้นิ้วชี้กดเข้าไปแล้วก็ดึงตัวนี้เข้ามา นิ้วชี้กดเข้าไป มือด้านซ้ายมือถนัดซ้ายตรงนี้ ก็จะได้ นี่ครับยางรัดควรจะเป็นสีขาวและสีนั่นเพราะว่าเนื้อจะเป็นลุงบินจะใช้สีแดงแต่หมูจะใช้สีเหลืองหรือสีขาวเนี่ยครับ นี่ครับแล้วก็เก็บให้ดูดี เนี่ยครับ นี่คือการห่อแหนมโดยใบตองนะครับ พอดี ลุงบิน ปลูกกล้วย100 กว่าต้นเพราะนั้นช่วงนี้ก็ไม่ได้ซื้อ ถ้าซื้อก็ พับละ80 บาทครึ่งพับก็40 บาทนะครับ เนี่ยครับวิธี2วิธีนะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงเข้าใจนะครับ ท่านผู้ชมคงเข้าใจ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ลุงบินลุยสวนด้วยครับ แต่ช่วงนี้จะเป็นช่วงทำอาหารลุงบินครอบครัวนะครับ มันจะมี หน้าเพจ YouTube บอกว่า Chef Subin นะครับลุงบินเชฟประมาณนั้นนะครับ ขอบคุณมากๆที่ติดตามและอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ลุงบินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ โชคดีมีสุขทุกคนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย